เส้นเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เรามางาน das treffen MID Engine นะครับที่ Central World แล้วก็มีงานของ Porsche 30 ปีจัด Pop Up อยู่ตรงนู้นด้วย
คือจริงๆอะนะครับ
เดี๋ยว insert
เราเอา Spyder มาทั้งคู่เพราะเป็น mid engine
ใช่
แล้วก็คิดว่าจะแข่งกันเปิด หลังคา แต่ดูความล้ำของพี่เต้นนะครับ
เปิดไว้แล้ว
คือแม่งโกงอ่ะ เปิดไว้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เอายังอ่ะกูพร้อมแล้วนะ
พร้อมที่อะไรอ่ะ เปิดไว้ครึ่งหนึ่งอ่ะอุ้ย
แล้วเดี๋ยวพาไปดูวันนี้จริงๆวันนี้ก็มี Mid Engine รุ่นแบบ รุ่นพิเศษพิเศษอยู่เยอะเหมือนกัน
แปลกๆหายากอยู่เหมือนกันโอเค
พวกเป็น boxer Cayman ทั้งหลาย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป
Dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just want, I wanna turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna turn around. I just want, I wanna turn around, dance, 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 dance. I just
Tenn Oou Duo Power by Trust อันนี้ผมจะปิดแบบคุณอูนะ เร็วๆหน่อย เปิดไม่ใช่ปิด ปั๊บ จะมา ดึงตรงนี้ออก จำไม่ได้แล้วด้วย นี่ปึ๊บ เปิดประตู เรียบร้อย
แล้วเขาบอกว่าเขาพับเรียบร้อยนะครับ ใจนะครับ ว่าไม่จบ คิดว่าเขาทำสวยนะครับแล้วผมทำชั่วเดี๋ยวมาดูของผมดีกว่า อันนี้จำไม่ได้ แล้ว
ผมคิดว่าได้ละ Been a while.
พี่เต้นเขาว่าเขาเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอู่วินเทจบ้าง ดูนะครับ ที่ถูกต้อง
Wait, is this recording? Okay, go.
กดอันนี้นะครับปึ๊ด
Nothing happening อู
เดี๋ยวดิ มันต้องเปิดก่อน
<laughs>
อ่ะ
โอเค โอเค
ใช่ไหม เสร็จแล้ว เปิดท้ายนะครับ
โอเค โอเค He practiced a lot. นี่มึงซ้อมทุกวันเปล่าอู
มันมีกาวมันมีแควกๆให้แปะตรงนี้นะครับ พี่เต้นเขาก็ใช้โยนครับ คือเปิดตรงนี้นะครับปืดแล้วมันก็มีนี่เห็นป่ะปึ๊บ
อ๋อ นี่อะไร
มันเป็นของมันอยู่มันเป็นที่เหน็บของมัน
อ๋อเป็นที่เหน็บไว้เหรอ
วิธีพับนะครับ เราดึงไอ้ก้านนี้ขึ้นมานะครับ
ไหนไหน
เราดึงก้านขึ้นมาแล้วเราวางอย่างนี้ครับ เราวางอย่างนี้ครับ
ช่วยไหมช่วย
ช่วย ไว้ตรงนั้นแหละแล้วเราก็เปิดอันนี้นะครับ ปึ๊บนะครับเราถอดขึ้นมาเราปิดปึ๊บ
Yeah, he practiced.
เราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปครับ
Impressive. <laughs>
เสร็จแล้ว อย่าทำเรื
ไหนอ่ะไหนอ่ะไห่นอ่ะ
องง่ายให้เป็นเรื่องยากครับ
นี่โอเคโอเค good job good job ก็แบบผมว่าฟุกๆแหละก็ซ้อม ทุกวันนะอยู่บ้านไม่ทำ
Fuck man, your
อะไรก็นั่งเปิดปิดนั่ง
concept of time and mile is totally different.
เปิดปิดอยู่คนเดียวอ่ะมันก็เร็วดิ คราวที่แล้วผมเปิดก็ไปมาเลอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
ฮะเปล่าไม่มีอะไรโอเคงั้นเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นแล้วกัน
I just want, I wanna turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna
เอออ่ะมาได้ละอ่ะอูลองไปเปิดคันนี้ได้เป็นเปล่า
turn around, turn around.
เอาฮะวิธีการเปิด นี่อันนี้ง่ายกว่าเยอะนะชีวิตง่ายกว่าเยอะ
ใช่
หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่โอ้นี่เปิดมาเท่ นี่ครับแล้วมันลงไปเลยปั๊บเรียบร้อย ง่ายกว่าเยอะมาก เสร็จแล้ว
คือคันนี้ผมไม่มีอะนะพี่อ่ะพี่ปิดหน่อยปิดหน่อย
โอ้มีปิดแล้วเนี่ย
จบง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปเดิน
รถแพงก็ดีอย่างเงี้ยพี่
ไปดูรถไอ้ตีก่อนคุณตีอยู่ป่ะเนี่ยให้ตีมาเล่าเรื่องรถให้ฟังหน่อย
Round now, turn around now. I just want, I wanna turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna.
พี่ตี
เอายินดีต้อนรับนะครับ
รถคันนี้พี่ตีก็สวยอีกแล้วพี่ตีเล่าให้ฟังหน่อยครับอันนี้เป็นพ่อของ
เออ
Mid Engine Porsche ใช่ไหม
คันนี้เหรอ คันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพอร์ชที่อายุเท่าเรา ปี 70
พี่ใช่ไหม
<laughs> เท่าเรา เท่าเราก็
ผมเด็กกว่าพี่ครับผมเด็กกว่าพี่
โอเคโอเค ก็เป็นปี 70 เป็นเครื่อง1,700สมัยนั้น ก็
Mid Engine
ใช่ mid engine แรก ๆ ก็เป็นเครื่องที่เขา develop กับโฟล์กเป็นสมัยก่อนเขาเรียก Poor Man Porsche ก็เป็น
เพราะมัน
Porsche ที่
พอชกับโฟล์กผสมกันนิดๆ
ใช่ก็คือเขาทำออกมาเพื่อที่จะ
ปอร์เช่ปอร์เช่
ให้มียอดขายปอร์เช่อะ ให้มียอดขายดีขึ้น ก็คือเอาตลาด mass ขึ้น ก็เลยเอาไปทำร่วมกันกับของโฟล์กก็ได้รุ่นนี้ออกมา ซึ่งจริงๆมันขายไม่ได้มากนะในยุโรป มันขายได้เยอะในอเมริกา อเมริกาเนี่ยขายได้แสนกว่าคันนะแต่เขามาขอซื้อ
อันนี้หลังคาถอดได้
ราคาถอดได้ราคาถอดได้ ถอดให้ถอดจริงเหรอ
เมื่อกี้กูไอ้อูถอดหลังคาจนจะเป็นลมอยู่แล้ว
ทุลักทุเลสัตว์
<laughs> มันต้องตามมึงบ้างแล้วแหละไอ้เหี้ยมึงต้องเปิดให้กูพวกกูดูบ้างแล้วล่ะ
<laughs> โอ้มันเหนื่อยนะอันนี้เหรอเป็นตัวล็อกเป็น latch ของมันมี
มันงี้มันมีอะไรมีแลชเหรอ มีตัวล็อกเหรอ
4 จุด
เออ
ปกติถอดแล้วเนี่ยมันจะเปิดท้ายรถแล้วก็ไปเก็บพอดี แต่ตอนนี้ท้ายรถเปิดไม่ออก
ว้า เอ๊ะให้สวยว่ะ
นะครับก็ประมาณนี้ก็ต้องบอกว่า
สวยครับ สุดยอด
น่ารักขับสนุก ด้วยความที่มันเป็นรถยุคโบราณเป็นคาบิวคู่ ก็ขับจะเสียงสนุกมากแล้วห้องเครื่องเนื่องจากว่าเครื่องวางกลางเกาะถนน แล้วก็เสียงเครื่องได้ยินชัดเจน
แล้วกับผู้ชายตีนโหดอย่างพี่มันโอเคเหรอครับพี่ตี
เฮ้ย ไม่มีนะ โอ้ใครจะเหมือนมึง ตอนนี้กูเลิกแล้ว
ฮะ
Turn around now. I just want, I wanna turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna Turn around now. I just wanna have fun. Turn around, turn
รถสวย
พี่ตีลุย
ไป
ไป
มันพี่เต้นมันไปกับหญิงแล้ว
เขามีงานอื่น
หลอกทุกคนเอารถมา
มันคือ
มันคือใครคู่หูมึงไงใคร
พี่เต้นครับพี่เต้นครับ
มันหลอก มึงดู
ไม่พี่อยากให้พี่ด่าจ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 ่าเอาจ่าจ่าพี่
ไม่เป็นไรให้เก็บไว้ด่าเรื่อยๆดีกว่า
โอเคเรามาดูแผงนี้ก่อนพี่
นี่อันนี้เป็นบ็อกเซอร์รุ่นแรกเนาะคันนี้ ใช่ไหมคันเหลืองนี่
บ็อกเซอร์รุ่นแรก
เดี๋ยวนะ
ก็เป็นต้นเหตุของ Modern Mid Engine
ใช
อันนี้คือต้นเหตุของ Modern Mid Engine อันนี้รถ
่ใช่ใช่
ก็ออปชั่นอันนี้ก็เป็น Hard Top มารู้สึกรุ่นนี้รถออก AS ให้ Hard Top มาทุกคัน ตามด้วย Mid Engine ที่โด่งดังในประเทศไทยนะครับของ Infinite Media นะครับ
คันนี้สวยมากนะเนี่ย
อันนี้เป็น Slant Nose แล้วก็ถุงลม
นั่น เป็น Air Suspension ใช่ใช่
Air Suspension
เตี้ยมาก ไม่เป็นไรเปิดฝากระโปรงหน้าหน่อยดินี่เขาซ่อนพวกชุดถุงลมอยู่ นี่
รถเป็นคนปลอดภัยนะครับ
เออ
คันนี้ก็อาจจะดูไม่มีพิษมีภัยนะครับแต่จริงๆโคตรน่ากลัวคันนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดยกใส่เครื่อง4ลิตร
โอ้เหรอ
หรือ 3.8 อะไรสักอย่างคือแบบบ้าบอมากคันนี้ดูเบรกนะครับ คันนี้เป็น track machine นะครับ
นี่คันนี้ตัวเด็ดของเรา
นี่ GTS
อยากจะช่วยนะอูแต่ว่ามีความรู้น้อยมากกับบ็อกเซอร์จริงๆ
GTS เนี่ยครับเป็นรุ่น ที่เรียกว่า top ของ Porsche
น่าจะมีน้อยมากเนาะในเมืองไทย
คือ มันคือ fully loaded อะแล้วมันน้อยมากคนที่จะซื้อ Boxer GTS อันนี้รถพี่ใหม่นะครับ
เมื่อกี้คุยกับพี่ใหม่พี่ใหม่บอกมีอยู่2 คันเองในประเทศไทย
อย่างนั้นเลยพี่
อันนี้เราก็ได้คุณปิ้นมาช่วยถ่ายช่วยกันทำมาหาแดกนะครับ
เราได้พี่ปิ้นมาช่วยทำมาหาแดกแล้วนะครับ
ระวังนะครับปิ้น
เป็นเยอะ
โอเคนะครับทำมาหาแดกไปนะครับ
เป็นเยอะเลย
คันนี้รถหวานๆสี slate grey ความพิเศษ
อันนี้อ๋อที่มัน ทิ้งเราไป
ที่พี่เต้นเขาทิ้งผมไป
ที่มันทิ้งไป
นี่รถหวานๆคันนี้เป็น GT4 สี Ruby Stone พี่คันนี้ก็จะ Aero ปรับได้เยอะหน่อยคือข้างหน้าเนี่ยลิ้นเลื่อนออกมาได้ คือถ้าเกิดพี่เพิ่ม downforce หลังพี่ต้องเพิ่ม downforce หน้าไม่งั้นหน้ามันเชิด
อ๋อ
คือ
หน้าชิ้นหน้านี่มันยื่นมาได้เลยเหรอ
ลิ้นเนี้ยมันสามารถขยับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
อ๋อเหรอ
เพื่อที่จะปรับให้เข้ากับปีกข้างหลังคือปีกข้างหลังมันก็ปรับ angle ได้เพื่อเพิ่ม downforce
อืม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 
981 981 นี่718
เออ
981 ไอ้นี่ก็ 981 คันนี้เป็น Pink Pig คันนี้ก็ fully loaded เหมือนกันคือคันนี้น่าจะเครื่อง 4 ลิตรแล้วหรือไม่ก็ 4.1 4.2 อะไรเงี้ยคือแบบบ้าเลือดมาก Autowerke เขาจะ drop เครื่องกันแบบบ้าเลือดมากเป็นเครื่องโมมาจากเมืองนอกทั้งตัวแล้วก็มาใส่เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ
โอ
คันนี้ก็จะ
้
tribute ให้กับ Pink Pig
คนไทยนี่มัน
ไม่เคยได้โอกาสทางรถซิ่ง
อืม
เบรกเซรามิกใหญ่เต็ม
มันแต่งบ้าเลือดจริงๆ
คนไทยและบ้าเลือดครับ
อืม
ซื้อเอา GT4 3.8 มาใส่เครื่อง คันนี้จะ 4.2 นะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูในสคริปต์
คันนี้
คันนี้รถพี่เอ
โอ้คันนี้พระเอก
คันนี้พระเอก
คันนี้สวยมาก
ในใจเรา คันนี้ก็คือ 718 GT4
อืม
คล้ายๆกับคัน Ruby Stone เมื่อกี้
นะฮะ
มันจะมีแบบรูระบายอากาศเพื่อ Aerodynamic ม
แล้วได้ยินว่ารุ่นนี้นี่พิเศษเสียงเครื่องดังฟังชัดเจนมาก
ีการ เสียงเครื่องดังสนั่น หูอื้อแตกตายห่าไป
คือนั่งแล้วไม่ต้องคุยกับใคร
เหมาะกับพี่เอผู้ไม่เคยเปิดเพลงขับรถ
อ๋อ
ฟังเสียงเครื่องอย่างเดียว
โอเค
อันนี้ของพี่ซิดอันนี้ก็ GT4 RS เหมือนกัน
อ่า
คันนี้พี่ซิดก็บอกว่าเขาซื้อมาเพื่อไว้ขายต่อผม
คล้ายๆกัน อะ <laughs> อ๋อเป็นสีแดงเออเขาก็คิดดีนะ
เขาเลยซื้อสีแดง เขาบอกว่าอูไม่ต้องห่วง ถ้าพี่ขายอูรู้คนแรกครับพี่
งั้นคราวหน้าถ้ากูจะซื้อรถกูซื้อสีแดงดีกว่า
อย่าเลยพี่ สงสารผมเถอะไปเลยไปไปไป
สีเหลืองก็มี สีเหลืองก็มีคนต่อคิวอยู่นะ
มาทำไมมาทำไม
มาทำไม
กูว่าทาง FC หรือทางผู้ชมของ YouTube เราอ่ะอยากจะได้ยินมึงอ่ะด่าไอ้อู๋เยอะๆเวลามันพูดแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกกูกะวนไปอีกรอบนึงก็จะด่ามันคนเดียวแล้ว <laughs> ให้เขารู้ธาตุแท้ไปเลย ทิ้งเพื่อน
นี่โถงสารมันหน้าเนี่ยมันอากาศมันร้อนจนหน้ามันแดงไปหมดแล้ว
เออ
แดกแล้วเหรอ
<laughs>
จะได้ใส่แว่นไม่ใช่อะไรหรอก
แหม
เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้นด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยเดินมาใช้กูอ่ะ
เออ
เดินมาใช้กูแล้วเดินกลับอ่ะ
ใช้มึงยังเป็นเพื่อนร่วมช่องใช้กูนี่กูไม่เกี่ยวเลยมันยังใช้กู
ไม่ก็พาแบบหน้าใหม่ๆบ้างไงเพราะว่า
เขาบอกว่าให้พี่ตีไปพูดกับหวานหวานไม่กูไปเอง
<laughs>
ก็เอาเป็นว่าดูไปเรื่อยๆตรงนี้ แล้วตรงนู้นมีอีกนิดนึง เป็นแบบพวกกลุ่ม Mid Engine มารวมตัวกันนิดนึงตรงนู้น
เขาเรียกมึงละ
ผู้กำกับเขาเรียกพี่แล้วไปเถอะ
เขาเรียกมึงละ
ไปพี่ต่อ เชิญครับพี่ตี
ไป นี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยชอบสีนี้มากเลย
คันนี้เนี่ยคือ 718 MR Spider MR คันเดียวในโลกไม่ใช่คันเดียวในเมืองไทยคันเดียวในโลก คือ
รถเหรอเอ้คันนี้รถใครนะ
พี่เอ แล้วพี่
รถพี่เออีกคัน
เอส่งซื้อรถแล้วส่งไปที่ Manthey Racing ที่เยอรมัน
อ่าฮะ
ให้เปลี่ยนคันนี้ให้เป็น MR สังเกตง่ายๆนะครับ
ดูล้อ
เขาจะมีสติ๊กเกอร์ MR อยู่ข้างๆล้อก็จะเป็น
อืม
lightweight super lightweight BBS ล้ออันนี้กรุณาอย่าทำเป็นรอยเพราะมันแพงมาก
อ๋อ
มีเครื่องช่วงล่างล้อเบรกอะไรเงี้ยคือแมนไททำให้ขับสนุก
ก็ เท่ากับมีคันนี้คันเดียวในเมืองไทยไหมเนี่ย
และในโลก
จริงป่ะ
แมนไทไม่ทำให้ใครเลยพี่เอส่งมาให้เขาทำคันเดียว
โอ้โหพี่เอนี่แม่งสุดจริง
ผมแต่ผมคันนี้รถพี่เต้นนะพี่ อันนี้รถผมเป็น987
ๆเออ
Spyder จนวันนี้ก็ยังเป็น lightest Porsche to date modern Porsche นะ
อื มอืมอืม
คือเราพูดถึง water cool ขึ้นมาเนี่ย
อืม
คู่นี้เบาที่สุด จนวันนี้เพราะหลัง
แล้วมีเยอะไหมรุ่นนี้
ก็พอสมควรพี่แต่ถ้าเกิดรถ full option จาก AAS เนี่ยมี 5 คัน อันนี้2 ใน
อ๋อ
5 คัน เบรกเซรามิกล้อ lightweight เบาะ bucket seat อะไรพวกนี้คือของมันครบมากอ่ะ
โอเค รถคันนี้ไปดูมันเลยเจ้าของมันขี้เกียจทำงานเราก็จะไปถ่ายมัน
เรามาดู
เรามาดูรถมึงดีกว่าอันนี้นี่เบาะชอบมากเลยเบาะนี่ไปทำไงวะเนี่ย
เบาะดูเบาะ คือเบาะเนี่ยมันเปลี่ยนได้พี่คือปอร์เช่เนี่ยมันจะแบบเนี่ยถอดได้ผมก็จะเสริมแบบให้มันเข้ากับหลังผมก็เอาผ้าอัดไว้อะ
อ๋อให้ขับมันสบายขึ้น
เพื่อแบบให้มันปรับเข้ากับสรีระหลังตัวเอง
ใช่ไหม อ๋อนี่เบาะนี่เราก็ทำในนี้
เบาะนี่ผมมาหุ้มในนี้สั่งผ้า
สั่งผ้ามาจากที่นู่น
จากเยอรมันมาแล้วมาหุ้มที่นี่
โอเค ใช่ไหม
แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็น Cayman R เฮ้ยพี่คนทรยศ
เราเจอคนทรยศแล้ว
เราเจอคนทรยศแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเจอคนทรยศ
คือผมก็
จริงๆนี่ต้องทำงานอยู่ด้วยกันนะแล้วก็หนีไปถ่ายให้หวานๆ
เข้าใจพี่เต้นเขานะคือระหว่างดูหน้าผมกับดูหน้าคนที่เขาถ่ายด้วยคือผมเข้าใจอ่ะพี่ผมเข้าใจ
นิสัยไม่ดี คือไม่ พี่ไม่เกี่ยวนี่เขาต้องทำงานคู่กันเนี่ยพี่
พูดอะไรกันคือเข้ากล้องหนูเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะด้วยกันค่ะ
ใช่ เราแฉเข้าไปคนทรยศ
เราด่ากันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
แล้วพี่หมูเป็นยังไงวันนี้
เลยพาไปดูตรงนู้นหรือยัง
ร้อนร้อนร้อนวันนี้ร้อน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูนั้นนะผมดูนี้ต่อ
ร้อนมาก
เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นด้วยนะ
เก่งมากเมื่อกี้ถ่ายมาครึ่งทางแล้วแบตหมด นี่คือทำใหม่
ขำหัวเราะเยาะ
คันนี้นะครับจะเป็น
นิสัยดี
987 Cayman R นะครับในเมืองไทยเนี่ยผมเห็นคันนี้เป็นเกียร์ PDK แล้วก็คันสีส้มเป็นเกียร์ manual
เกียร์ธรรมดาอ่าฮะ
คันนี้ก็เบาะ
มันมีอะไรพิเศษนอกจากเคมานาคือ lightweight เหมือนกันไหม
ไม่รู้ lightweight หรือเปล่าแต่มันแบบซิ่งๆอ่ะพี่แบบเป็น
ใช่ไหม
S แล้วก็แบบทูนขึ้นนิดนึง suspension อะไรให้มันแบบ more spirit driving อ่ะให้มันแบบขับสนุกขึ้น แรงม้าเยอะกว่าปกติใช่ไหมเนี่ยตากล้องผม
ใช่ไหม ตากล้องเราก็รู้เรื่องเราก็รู้เรื่อง
ที่ very special เหมือนกัน คันนี้เป็น Gambella 4.0 rs
อ๋อ
ก็เป็น 987 เหมือนรถผม
เครื่อง
แต่ว่าใส่เครื่อง4ลิตร
อ่าฮะ
สมัยนั้น Gambella มันก็แบบบ้าเลือด
โอ้ ก็คือทำมาจากโรงงานแกมเบล่าเลย
Gambella เลย เอาปอร์เช่ไปทำอีกที
แล้วเบาะเบิกเขาก็สีนี้เลยไหม
ใช่ อันนี้คือบอกก็ทำ matching มาเลยทำภายในมาหมด
คันนี้
คันนี้เป็น Roof
คือก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แกมเบล่ารูปเป็นสำนักแต่ง
สำนักแต่ง
คล้ายๆพวก AMG พวก M อะไรประมาณนี้ของ
ก็คือเหมือน AMG ของเบนซ์เหมือน Alpina
แล้
แบบ AC Series ของ BM อะไรเงี้ย
วของป๊อสนี่มันมีกี่สำนักตอนนี้มีแมนไทยเพิ่มมา
แมนไทยส่วนใหญ่ทำรถแข่ง แต่ว่าถ้าเกิดเก่าๆ เรารู้จักกันมานานแล้วก็จะมี Roof มี Gambella
เทคอาร์ต
มีเทคอาร์ต
เออ
สโตเซก
เออ
โคนิก แต่สโตเซกกับโคนิกยังไม่อยู่แล้วมั้ง
อืม เราไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ก็คันนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
คันนี้ ก็เป็น Roof อะพี่มีล้อมี
นอกจาก
body kit ก็คงทำเครื่องนิดหน่อย พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็ตัวพิเศษตัวสุดท้าย
กระจกมองข้างเปลี่ยนเป็นซิ่ง
อ๋อกระจกของท่าซิ่งตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายอันนี้คือ Spider RS 60 เป็น 60 ปี anniversary ของ
คือ
550 Spider
Spyder เนี่ยมันก็คือเป็นรถแข่งสมัยก่อนไอ้ตัวที่เจมส์ดีน
แบนๆนะ
ที่เจมส์ดีนรถคว้า
ที่เจมส์ดีนตายอ่ะ
ก็คืออันนั้นคือตัวแรกของ Spyder แล้วก็เปลี่ยนมาทำอันนี้แล้วก็เลยอันนี้เป็น anniversary
ครบรอบ 60 ปีรถคันนั้น
ก็คือสีเดียวกับตัวนั้นเลยใช่ไหม
สีเดียวกับตัวนั้น คันนั้นชื่อ Little Bastard
เออ
คันนี้ไม่รู้จะให้ชื่อเฮียอะไรดี
คันนี้ Old Man Bastard
คนนี้ Old Man Bastard เดี๋ยวไปต่อตรงนี้เราจะมีกลุ่ม Mid Engine
อ่าฮะ
ซึ่งไม่ใช่รถที่มาโชว์ แต่เป็นรถที่ คนรัก Porsche Mid Engine
อืม
เป็นชมรมก็มากัน โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูกันครับ
Around now, turn around now. I just want, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna.
ตอนนี้ก็มีแบบมีพวก เหมือนเขาอันนี้เขาเป็นกลุ่ม Mid Engine ชวนเขามาจอดอยู่บนนี้เป็นบางคันที่เขาเลือกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เจ๋งดีมาเดินดูรอบๆ ก็แบบแก๊งนี้เขาก็จะแบบซิ่งๆหน่อยนะ ผมชอบมีการแต่งรถที่แบบ ก็แบบเหมือนแบบเป็น custom อ่ะใครอยากจะทำอะไรก็แต่งอะไรเงี้ยผมชอบแนวเนี้ย อันนี้แบบเป็น wide body ด้วย
ไอ้ฝรั่งคนนี้น่าจะมาจาก RWB
เออนี่แบบมี wide body ด้วย เจ๋งอ่ะ แล้วก็มีแบบเหมือนแต่งสไตล์แบบ GT4 อะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็น Tech Art Tech Art ทั้งชุด 718เอ้ย อันนี้ Spyder สีดำโอ้ Spyder สีดำ
เบาะแดง
เบาะแดง เฮ้ยคันนี้สวย
สวย
โอ้ดูสิ เราเจอใครไม่รู้
พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เอสวัสดีครับ โอ้ยไปเพิ่งมาเหรอ
รายการนี้ sponsor by
Trust คุณเอบอก เหรอ
Around now, turn around now. I just want, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna.
อ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็พอแล้วเนาะ
พอละโอเคก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่า das treffen Pop Up มันก็เบาๆอ่ะ สบายๆ นะครับ ก็จัดอันนี้ผลที่ 3 ก็สนุกดี
ก็พอเป็นน้ำจิ้มให้คนที่ไม่ได้มา
ใช่
ได้ดูนิดนึงแต่จริงๆอยากจะบอกว่าให้มาดูเองดีกว่าเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ย
อืม ใช่
คือ Porsche มันไม่ใช่รถโชว์รูมอ่ะ
อืมรถใช้
มันจะเป็น รถใช้แล้วเราก็จะแต่งกันฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคันเนี่ยก็จะมีอะไรเล็กน้อยของตัวเองที่ใส่เข้าไปแล้วมันสื่อถึงความเป็นตัวตนของเจ้าของ
ใช่ ใช่ ใช่
ได้ดีกว่าดูทางรูปดูทางอะไรคือมาพอเห็นองค์รวมปุ๊บจะเข้าใจว่าอ๋อเขาทำแบบนี้กับชิ้นนั้นเพื่อให้เป็นแบบนี้นะเพราะเขาจะใช้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ ก็สนุกดีแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกให้ฟังว่า Mid Engine อ่ะผมว่ามันเป็นโมเดลที่สนุก แล้วก็จับต้องได้แล้วก็เอามาทำนู่นทำนี่ได้ตามใจเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
คือ
เป็นทางเลือกที่ดี
ก็เป็นรถ sport car ปอร์เช่
สำหรับเริ่มต้น ใช่
เริ่มต้นเท่าไหร่3 ล้านอ่ะเดี๋ยวนี้
ก็2 ล้านกว่าบาทก็มีใช่
2 ล้านกว่าบาทก็หาได้แล้วใช่
ก็ค่อยๆหารถดีๆไป 987 นี่แบบ คนแบบเอ้ย 987 พี่มันจะแบบแต่จริงๆแล้วแม่งโคตรดีเลย ดีมากๆ จริงๆใช่แล้วขับสนุกแต่ว่าโอเคคุณอาจจะแบบทางตรงอาจจะไปสู้เครื่องใหญ่ๆไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณไปขับบนเขาขับต่างจังหวัดนะรับรองว่าไม่มีผิดหวังไงก็สนุก
คือจริงๆปอร์เช่ดีทุกรุ่นแหละ อ่า โอเค
ครับ
งั้นไปแล้วเว้ย
โอเค เจอกันครับ
Around now, around now. I just want.
เอางี้ เราแถมด้วยกันพรุ่งนี้เรามาเก็บเลนไดรฟ์ไปด้วยกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมาเลนไดรฟ์ที่นี่เหมือนกันตอนเช้า เห็นไหมเอาไหม
Can do can do
I've been trying to move a mountain on my way to get to you. Skinny dipping in an ocean blue. It's an uphill kind of battle to make you see my point of view. Is it worth it? I ain't got a clue. Sometimes you shoot yourself in the foot not to go to Vietnam. Sometimes if it's too good to be true, it means you're getting scammed. Say it isn't true. Don't tell me I'm a fool.
16 ล้านไม่เป็นไรพี่
เขาไปเต้นอยู่ไหน ขี่ขึ้นไปบนรถเต้นดีกว่า
As an optimist, I've always played my cards.
เต้นครับวันนี้เรา มาเล่น Drive Sunday เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกัน
ใช่ เราไปเก็บภาพเอาแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนเริ่มหนีกันแล้วเพราะอากาศมันร้อนนิดนึงแต่ว่าวันนี้เมื่อเช้ามากันเยอะ
หันไปดูเพื่อนเราครับ หันไปดูเพื่อนเราครับ
<laughs> หลบแดด
หลบแดด
หลบแดดสุดท้ายแล้วครับ
ท้ายของเราชาวเลนไดรฟ์
จริงๆ ตรงเนี้ยก็มากันเยอะเพราะว่ามันเจ๋งไงมันไม่ค่อยได้จอดข้างบนนานๆทีเราถึงจะได้แบบมีโอกาส
ใช่ใช่ใช่
ก็สวยดีจอดหน้า Apple ได้รูปสวยๆไปเยอะ
สวัสดีพี่
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยลีแล้ว เพราะว่านี่มัน10โมงครึ่งแล้วอากาศมันโหดร้ายจริงวันนี้ตอนนี้มัน heat wave พอดี
อ่า มันเริ่มดีนะอากาศเริ่มดี heat wave heat wave
ครับ
โอเคขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้า
โอเคขอบคุณครับที่ชม ครับ ขอบคุณทรอสครับ
สวัสดีครับขอบคุณทรอสนะครับเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำที่น้ำตกในลาวกัน
<laughs> Episode หน้า
episode หน้าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำน้ำตกที่ลาวกัน
หน้าหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวกำลังจะไป แล้วเจอกัน
โอเคเจอกันครับ